สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำกิจกรรมใน Activity ที่ 2.3 นะครับ ซึ่ง ให้นักเรียนเนี่ยนะครับเข้าไปสู่เว็บไซต์นะครับ studio.com.org นั่นเองนะครับ หรือว่าเว็บโค้ดนั่นเองนะครับ เพื่อพาผึ้งเนี่ยบินไปสะกดคำตามที่ โจทย์กำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับนักเรียนสามารถใช้มือถือ หรือว่า ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อเข้าไปยังลิงก์ที่ครูกำหนดไว้ให้นะครับ โดยนักเรียนสามารถสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนักเรียนก็จะพบหน้าต่าง ที่เป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ ว่าเมื่อเราเข้าไปแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนนำมือถือของนักเรียนมา แล้วก็ สแกน QR code ตรงนี้นะครับ หรือว่า เดี๋ยวนักเรียนสามารถกดเข้าไปยังลิงก์ที่ครูแปะเอาไว้ด้านล่างก็ได้นะครับ เพื่อ เข้าไปสู่เว็บไซต์เหมือนกันนะครับ
ครับเรามาสแกน QR code กันเลยนะครับ เมื่อนักเรียนสแกน QR code แล้วนะครับ ก็เข้าไปสู่เว็บไซต์เลยนะครับ จากนั้น QR code ก็จะพาเราไปสู่เว็บไซต์ โค้ดนะครับ โดยการ ให้นักเรียน ตั้งโทรศัพท์มือถือของนักเรียนเป็นแนวนอนนะครับ เพื่อที่นักเรียนจะสามารถ เข้าใช้งานเว็บไซต์ได้นะครับ เมื่อนักเรียนมาถึงหน้าแรกตรงนี้นะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีคลิปวิดีโอเพื่อ เป็นคลิปวิดีโอตัวอย่างให้กับนักเรียนนะครับ เพื่อสอนการใช้งานให้กับนักเรียนนั่นเองนะครับนักเรียนก็สามารถกดดูได้โดยการกดปุ่มที่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการอันปลักนักเรียนก่อนนั่นเองนะครับ
This is the spelling bee level.
เป็นกิจกรรม เพื่อ
Use the puzzle pieces to move the bee.
สอนให้เรียน
As it moves, it'll collect letters to spell words.
ทำ นะครับลากโค้ดอะไรต่างๆ อันนี้นั่นเองนะ
See if you can spell the word they give you in the box below the stage.
ครับ เมื่อเรา ดูจบแล้วเราก็กากบาทไปนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ
But be careful! Moving the wrong direction will add letters.
จากนั้น เมื่อเราเข้ามาสู่โปรแกรมแล้วนะครับ เราก็ ให้กดอ่านก่อนนะครับให้นักเรียนอ่านก่อนนะครับ อันนี้เขาบอกว่าพาฉันบินไปสะกดคำ ว่าทิศตะวันออกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทิศตะวันออกภาษาอังกฤษก็คือ east นั่นเองนะครับจากนั้นเราก็กดตกลง นะครับ เราก็ทำการ สั่งให้ตัวของผึ้งเนี่ยนะครับเดินทางนะครับเราก็หาคำก่อนที่อยู่ในกรอบตรงนี้นะครับว่า คำว่า east นั้นอยู่ตรงไหนนะครับ เมื่อเราเจอแล้วนะครับ east อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็พาผึ้งเดินไปนะครับ โดยการเขียนโค้ดคำสั่งให้กับผึ้งนะครับ โดยการ ถ้าสมมุติเป็นคอมพิวเตอร์นักเรียนก็ใช้ เมาส์มากดค้างไว้แล้วก็ลากไปใส่นะครับ ส่วนถ้าเป็นมือถือนักเรียนก็ ใช้นิ้วจิ้มค้างไว้แล้วก็ลากไปต่อนะครับ โดยให้ ให้มันเชื่อมกันด้วยนะครับแต่จะมีเส้นสีเหลืองๆหน่อยนึงนะครับแต่นักเรียนก็ปล่อยนะครับ ต้องเดินกี่ครั้ง 1 2 3 4 นะครับนักเรียนก็นำมา ใส่ด้วยกันอยู่ 4 อันด้วยกันนะครับ เมื่อเรียน ใส่โค้ดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรียนกดคำว่าเริ่มนะครับ หรือว่านักเรียนจะไปทีละขั้นตอนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นทีละขั้นตอนก็จะพาผึ้งเดินไปทีละอันนะครับ ตามตัวอักษรนะครับ ก็ ค่อยๆไปนะครับ สังเกตว่า เมื่อเราเดินแล้ว ตัวกรอบสีเหลืองที่อยู่ในโค้ดตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมานะครับ ว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ที่ขั้นตอนที่เท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบคำว่า east นี่ก็คือ ทิศตะวันออกนะครับ เมื่อเรียน ผ่าน ปริศนาที่1ไปแล้วนะครับ ก็ให้เรียนกดคำว่าไปต่อนะครับ เพื่อไปยัง ปริศนาที่2นะครับ ปริศนาที่2เขาบอกว่าให้สะกดคำว่าทิศใต้นะครับ ทิศใต้ ทิศใต้ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า south นั่นเองนะครับนักเรียนก็ ทำการดูใน กรอบของ ช่องในตรงนี้นะครับ ดูในปริศนาตรงนี้นะครับ ว่ามีคำว่าทิศใต้อยู่ตรงไหนนะครับ ให้เรียงลำดับไป นะครับเกี่ยวกับกิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ